แหมภาพรวมภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ ในช่วงครึ่งชั่วโมงที่เหลือของประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับผมแล้วก็ดูแนวโน้มวันพรุ่งนี้
ครับ ผมว่าจริงๆวันนี้ต้องถือว่าตลาดเราก็ก็แข็งแกร่งดีนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเพราะว่าเราเห็นดาวโจนส์บวกมาตั้งแต่เช้านะครับ
ครับ อืม
ครับ
แล้วก็การประชุมนะครับของตัวเฟดเองเนี่ยนะครับกว่าจะรู้ผลก็วันพฤหัสนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ผมมองภาพอารมณ์ว่าไอ้การที่ดาวโจนส์เนี่ยเป็นบวกขึ้นมานะครับมันส่งสัญญาณประการหนึ่งเหมือนกันนะครับว่า ภาพของการที่เฟดจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็คือความเชื่อนะครับคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
นะครับ น่าจะถูกสะท้อนไปในราคาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ถ้ารอผลประชุมเฟดออกมานะครับแล้วก็หากว่า ไม่ได้มีอะไรที่ปรับเพิ่มมากกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าตลาดเนี่ยอาจจะเห็นอาการที่ค่อยๆฟื้นตัวกลับไปต่อเนื่องนะครับทีนี้ถ้ามองตลาดในสหรัฐเป็นแบบนี้เนี่ยอารมณ์ที่ถูกสะท้อนมาตลาดหุ้นบ้านเรานะครับก็คงจะเป็นอะไรที่สอดคล้องนะครับของบ้านเราเองเนี่ยถ้าเราดู move นะครับเราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะครับพยายาม test หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ อยู่เนี่ย สองสามวันนะครับแต่ไม่ผ่านนะครับพอไม่ผ่านเสร็จปุ๊บนะครับก็มีความกังวลเรื่องของตัวเงินเฟ้อนะครับและการปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเนี่ยเข้ามาแทรกอีกระยะหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นเหตุทำให้มีการปรับฐานนะครับแต่ปรับฐานลงมาเนี่ยนะครับเราก็บอกนะครับว่าจุดที่เป็นแนวรับนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงเนี่ยเรามองแถวบริเวณสักหนึ่งหกสองศูนย์นะครับหรือว่าถ้าหลุดไปก็หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลงไปเทสตรงนั้นปุ๊บนะครับเมื่อไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่มัน
ครับ ครับ
เป็นสัญญาณที่แย่มากกว่านี้นะครับมันก็เลยเห็นอาการที่ดีตัวกลับขึ้นมานะครับผมก็เชื่อว่าน้ำหนักนะครับในการดีตัวกลับเนี่ยน่าจะเห็นความต่อเนื่องได้นะครับจากตรงนี้ไปนะครับ
อืม
อืม ครับผมครับ
อ่านะครับดูแล้วหุ้นตัวไหนที่ที่ยังยังมองว่าเป็นโอกาสในช่วงที่บางตัวจะย่อลงมาหรือว่าน่าจะเข้าไปเก็บฮะ
ครับจริงๆผมมองอยู่ สองสาม ธีมนะครับที่น่าสนใจนะครับอย่างธีมแรกเนี่ยนะครับผมก็มองไปในหุ้นกลุ่มพวกสถาบันการเงินนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยนะครับผมมองภาพว่ายังไงก็ตามนะครับทิศทางของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยที่ขยับขึ้นด้วยเนี่ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่ benefit กับกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็คงเลือกในกลุ่มทั้งธนาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็ตัวประกันนะครับถ้าธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับถ้าหากว่าดูตัวราคาที่ดูแล้วผมคิดว่า laggard มากเกินไปนะครับก็คือตัว
ครับ
บี บี แอล นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็นแบงค์นะครับของ
ครับ
Tisco นะครับซึ่งเราคาดการณ์ว่าเอ่อ
ครับ
earning นะครับยังน่าจะเป็นอะไรที่เทรนด์ที่ดีในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะว่าเราเห็นนะครับการเติบโตของสินเชื่อที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเป็นอัตราที่น่าพอใจทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่ออกมาเนี่ยกลุ่มแบงก์ก็จะมีสองแบงก์นี้ที่เป็นตัวเลือกนะครับส่วนกลุ่มประกันนะครับเรายังให้น้ำหนักไปที่
อืม ครับ
บี แอล เอ เป็นหลักนะครับเพราะว่าเราดูว่าด้วย
ครับ
valuation เนี่ย ยังเป็นอะไรที่ต่ำกว่านะครับของคู่แข่งเนี่ยมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าหากว่าหาหุ้นที่ laggard นะครับก็น่าจะเป็นตัว บี แอล เอ ในกลุ่มประกันนะครับอันนี้คือธีมที่หนึ่งนะครับธีมที่สองเนี่ยนะครับเรามองในเรื่องของการ consumption ในประเทศนะครับเราเชื่อว่ามาตรการทั้งหลายของภาครัฐที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าพวก เอฟ ที นะครับมีคนละครึ่งเฟสที่ห้านะครับหรือว่ามีมาตรการอื่นๆที่ที่เข้ามา
ครับ
support เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันน่าจะทำให้ consumption ในบ้านเราเนี่ย ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับถ้าเป็น Product นะครับที่เป็น consumption เนี่ยนะครับเราก็มองไปในกลุ่มพวกเครื่องดื่มนะครับอย่างเช่นพวกแซปเป้นะครับหรือว่าคาราบาวนะครับซึ่งผมคิดว่าสัญญาณการฟื้นตัวก็ชัดเจนเช่นกันนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับเราให้น้ำหนักไปที่หุ้นในกลุ่มพวกเปิดเมืองนะครับจริงๆเราเห็นสัญญาณนะครับของจีนเนี่ยเราตีความเป็นบวกนะนะครับจากการที่ประธานาธิบดีสีเนี่ยออกไปประชุมต่างประเทศครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิดขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามองแต่ละแต่ละเมืองนะครับของจีนเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าไม่น่าจะมีเมืองไหนนะครับที่ล็อกดาวน์อยู่นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
ด้วยสัญญาณตรงนี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะเป็นตัวมุมมองเชิงบวกนะนะครับที่อาจจะทำให้ นักท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยนะครับเดินทางออกนอกประเทศนะครับแล้วเป้าหมายอันหนึ่งเนี่ยก็คือบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเรื่องของตัวที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์นะครับก็โฟกัสไปนะครับอย่างเช่นกลุ่มการบินนะครับอันนี้เราเลือกสนามบินคือ เอ โอ ที นะครับหรือว่าถ้าเป็นกลุ่มพวกโรงแรมที่เป็นเป้าหมายเนี่ยนะครับตัวที่มี
ครับ
position โรงแรมในประเทศสูงสุดเนี่ยก็คือตัวเอราวัณ
อ่าเอราวัณวันนี้บวกมาค่อนข้างแรงครับ
นะครับ
อืม
พี่เทิดศักดิ์แนะนำยังไงดีฮะ
ครับจริงๆผมมองว่าราคาเนี่ยมันก็ยังมี upside นะครับในการขยับขึ้นได้ต่อนะครับจริงอยู่ว่า earning quarter สามเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรที่เด่นหรอกนะครับอาจจะยังไม่พลิกกำไรแต่ว่าผมว่าสัญญาณในการพลิกตัวกลับเป็นกำไรเนี่ยมันน่าจะเห็นได้ตั้งแต่ช่วง
อืม
high season นะครับ quarter สี่แล้วก็ peak season เนี่ย quarter หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เห็นแบบนี้นะครับแล้วราคาที่ยัง laggard อยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้เราเกิดความสนใจในหุ้นตัวนี้ขึ้นมาครับ
ครับอืมครับผม้ครับ
โอ อืมเนี่ยวันเนี้ยเอราวัณบวกมาแรงมาก
ครับ ใช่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 ครับนอกเหนือจากหุ้นที่กล่าวมาพี่ทศักดิ์มีแนะนำตัวไหนบ้างหรือเปล่าครับที่ดูแล้วแบบซื้อแล้วแบบ
บวกเลยฮะ เออ
สบายใจอะครับผม
ครับจริงๆถ้าดูแบบ
กอดได้ยันที่เฟด
ครับ
ครับถ้าถ้าสบายใจหน่อยเนี่ยนะครับผมผมเลือกไว้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถือมาระยะหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ผมหมายถึงในพอร์ตจำลองของ
ครับ ฮะ
Asia Plus นะครับอย่างเช่นตัว
อืม
บี อี เอ็ม นะครับ
อืมครับ
บีอีเอ็ม
หรือจะเป็นซีเคพี
แบม
นะครับแต่ว่าซีเค
ครับ
พี เนี่ยเราคงเล่นถึงช่วง earning quarter สามนะครับเพราะว่า quarter สามน่าจะดีมากเพราะว่าเป็นฤดูน้ำเยอะนะครับแล้วก็ผลิตไฟจากไอ้ตัวโรงไฟฟ้าพลังน้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับผม อืม
quarter สามทุกปีเลย earning ก็ชูทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี choice นะครับอย่างเช่นตัว บี อี เอ็ม นะครับ ซี เค พี นะครับหรือแม้กระทั่งตัว ซี เค นะครับซึ่งเราเห็นสัญญาณในการเพิ่มขึ้นของ backlog นะครับที่รับงานเข้ามาใหม่เนี่ยชัดเจนมากนะครับโดยที่ backlog ถ้าหากว่านับรวมๆนะผมว่าถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยน่าจะทะลุ สองแสน ล้านขึ้นไปได้เป็น all time high นะครับอันนี้ก็เป็น choice ที่เป็นทางเลือกอื่นๆครับ
อืมอืมอืม
อืมครับผม
ครับพีเตอร์ศักดิ์ครับแล้วอ่ะกลุ่มถ่านหินนะครับผมที่ราคาหุ้นย่อตัวลงมาอย่างนี้ครับเป็นโอกาส
นะ
ครับ
ไหมครับ
จริงๆอย่างกลุ่มพวกถ่านหินนะครับหรือว่ากลุ่มพวกน้ำมันนะครับผมว่ามุมของเราที่ให้ไปก็ชัดเจนนะครับว่าเรามองเป็นเรื่องของการเก็งกำไรสั้นๆนะครับเพราะผมเชื่อว่าราคา
อืม
product นะครับในที่สุดเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะขยับลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันนะครับหรือแม้กระทั่งถ่านหินนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับมันมีประเด็นเรื่องความกังวลในฝั่ง supply นะครับถ้าเป็น
อืมครับ
เชื้อเพลิงอื่นนอกจากถ่านหินเนี่ยก็คือเรื่องของการที่รัสเซียหยุดส่งก๊าซเข้าไปที่ยุโรปนะครับหรือว่าลดปริมาณการส่งไปที่ยุโรปนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็กำลังเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค้ำยันนะครับทำให้ในกลุ่มพวกพลังงานรวมถึงถ่านหินเนี่ยยังมีการเก็งกำไรแล้วก็มีการสวิงกันได้แต่ละช่วงเวลานะครับแต่ถ้าหากว่าเอาหมดเหตุปัจจัยพวกนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับก็คงต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เลยบอกว่าถ้าจะมีท่าทีนะครับกับกลุ่มพลังงานเนี่ยผมมองว่าเป็นการ
ครับ
trading นะครับแล้วคงพยายามหา
อืม
trading เนี่ยในหุ้นที่พอมี upside เหลือเท่านั้นเองครับ
อืมครับ
อืม
อ่า